ตรงนี้ล่างนี่แม่ย่าง
แต่นั้นไม่เดือดที่อย่างนี้มันก็ไม่เดือดร้อน
หยอกไปทางนั้น
เดี๋ยวตั้งนะคะ
เห็นไหม เออ
เอาตัวจับกันนะ
ออกเลยออกเลย
ต้นเสือ ต้นนี่เนาะเดี๋ยวกูยกเค
ตู้เซฟมันโอเคได้ไหม ตู้เซฟมันแกได้ไหม ไม่แน่ใจไม่มีมันน่าจะมีหลานและเมื่อไม่มีหลานจะไม่รู้จะมีแกกัน
มีแค่ไหมตอนมีแค่ไหม
เรื่อง ถ้าเราอูจ้ะ
อ๋อตู้เซฟถ้าเป็นไรเลยนะแกให้
ไม่ได้เดี๋ยวไม่
จะหนีเลย
นะได้ อาไม่เลยแล้วก้าวกลางกดพิษไปก็ไม่จบ
แต่ลูกๆก็ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเรียนปัญญาวิทย์ใกล้คุณเดิมเมื่อวานปลาก็ไม่โลนะ
กล้องรถด้วย
3 โล
นี่จะได้เข้ามา
อัพเฟซอัพเฟซ
นี่ นี่ตรงนี้บัญชีบ้านมันนี่ ปล่อยไปเนี่ย นี่ครับ
บัญชีย้อนหลังไปนานแค่ไหนพี่
เราได้ตัวนี้ประมาณ
โอ้ย ไล่ตังครับ รวม
ตั้งแต่พฤษภา
มีความเรียบร้อย นะครับ เนี่ยบัญชี ที่อะไรที่ลูกค้าตรงนั้น
เดี๋ยวจะมีเจอบัวอยู่ไหมดีอะมี ไม่มีก็
ขั้นต่ำแต่ไหม
ฮะ
ขั้นต่ำเลย
เดี๋ยวจะต้องไปร่วมเลยร่วมให้
ประมาณ เอาประมาณเนาะ อะไรนะ
มีรถยนต์อะไรไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราต้องตาม
ประมาณ
ต้องมา
ไม่ได้รับเพื่อนเดี๋ยวไปยัง
ส่ง อย่างนี้
ความข่าวสารของตำรวจ
ไปเลย
ขอร่ม